อากาเนะ
นี่บ้าจ่างเก่งไหมเก่งไหม
เอาล่ะเก่งมากบะจาง นี่เอาของรางวัลสำหรับเจ้า
เอางับมีคนมาหา
หืม อะไรนะ โอ้ ว่าไงอาจารย์เลียว มีอะไรหรือเปล่า พอดีข้ากำลังสอนบะจางอยู่เลยเนี่ย
แหมตอนนี้เราไม่ได้อยู่โรงเรียนซะหน่อยนะ พอดีว่ามีจดหมายมาถึงนะก็เลยเอามาให้ แต่ว่าจดหมายมันก็ดูแปลกๆดีอะ
หืม ซองจดหมายแปลกๆเหรอ ไหน เอามาให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าใครส่งมาหาข้า
จดหมายส่งหาพี่สาวเธอคืออะไรอ่ะกินได้ไหม
อืม เข้าใจแล้วล่ะ ให้ตายสิ อาจารย์เลียว คงจะถึงเวลาแล้วล่ะนะ
เด็กคนนั้นน่ะเหรอ จะดีหรือไงอะ
แต่บ้าจ๋าก็ชอบนะ
เอาเป็นว่าอาจารย์เลียว เราอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้าขอ ไปรับเด็กคนหนึ่งก่อน
ว้าวคิดถึงรุ่นพี่มากๆเลยค่ะมาหากันถึงที่เลยนะคะ
ว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
แหมมันก็หลายปีแล้วนี่คะรุ่นพี่ ไม่แปลกที่ไม่ได้เจอกันนานนี่
แม้ไม่ต้องมาทำเป็นคิดถึงข้าหรอกนะ ข้าก็ไม่ได้อยากจะมาหาเจ้าถ้าหากเกิดว่าเบื้องบนไม่ได้ถูกสั่งไว้น่ะ ก็ดีแค่ไหนแล้วที่เจ้าไม่ถึงขั้นถูกประหารชีวิต เพราะว่าไปทำเรื่องไว้ซะเยอะเลยนะ
แหมก็มาสนุกนี่ค่ะรุ่นพี่
เอาเป็นว่าเรื่องพวกนั้นช่างมันก่อนเถอะ ยังไงข้าก็มีข้อเสนอไว้ให้สำหรับเจ้าอยู่แล้วนะ
ว้าวรุ่นพี่เรียวถึงขั้นมารอที่นี่เลยเหรอดีใจจังเลยนะ
มีคนดำๆด้วย เธอคือตัวอะไรอ่ะให้กินได้ไหมป้าจ๋างกินได้ไหม
เฮ้ยเด็กเวรนี่ยังอยู่อีกหรือไงอะ เฮ้ย